โอ้ โอ้ มีดาวขึ้นบนหัว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ Popklin นะคะพามาชมพลุนะคะพลุงานเคาท์ดาวน์เกาะลอยศรีราชานะคะจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มางานเคาท์ดาวน์เกาะลอยศรีราชานะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้เกาะลอยนะคะไม่ได้จัดงานอะไรมานานมากแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะมาจัดงานตรงนี้นะคะ นี่เป็นการจุดพลุแบบอลังการมากนะคะ จุดเยอะมากนะคะ จุดสามทิศนะคะเขาบอก ก็จะมีทิศนี้แล้วก็ทิศซ้ายทิศขวานะ จุดแบบว่าสามทิศทางนะคะ ก็ก่อนที่เราจะเข้างานนะคะ ก็จะมีตรวจ ATK นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็จะต้องตรวจ ATK สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตรวจ ATK ได้นะคะ ก็เป็นนับว่าดีมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะดีนะคะ ตรวจฟรีด้วยนะคะ ตรวจ ATK ฟรีนะคะ แบบง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็เข้าไปเที่ยวงานได้อย่างแบบไม่ต้องกลัว ว่าคนในงานน่ะจะมาแพร่เชื้อให้เรานะคะ เหมือนแบบเป็นการคัดกรองไปในตัวเลยนะคะ ก็คนไหนติดเชื้อก็ กักตัวไปโรงพยาบาลเลยนะคะ คนไหนแบบไม่มีเชื้อก็ได้มาเที่ยวนะคะ ก็ดีนะคะ จะได้แบบว่าแบบคนแบบแบ่งแยกสัดส่วนได้นะคะว่าคนที่ติดเชื้อจะได้คัดกรองนำไปโรงพยาบาลให้หมดนะคะ ก็จะได้เหลือแต่คนที่ปลอดเชื้อนะคะ ก็เข้ามาในงานนะคะ ก็จะแบบว่ามีแบบของขายหลากหลายนะคะ แล้วก็จะมีแบบ หนังกลางแปลงด้วยนะคะ2จอเลย แล้วก็จะมีแบบว่า มินิคอนเสิร์ตของคุณเอชุติมานะคะก็มาร้องเพลงให้ฟังอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ของขายมากมายถึงด้านในเลยนะคะ ด้านในที่เขาจอดรถนะคะแบบไปเกาะสีชังอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สนุกสนานดีนะคะ popklin ก็มานั่งชิลอยู่ตรงร้านนี้นะคะ มานั่งดื่มน้ำอัดลมนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็รอดูพลุนะคะ ที่เขาจุดเที่ยงคืนนะคะ แต่เสียดายนะคะ ไม่มีการนับถอยหลังนะคะ โมเมนต์เนี้ยขาดไปอะแบบว่าน่าจะแบบมี 5 4 3 2 1 นะคะ น่าจะมีคนพานับถอยหลังนะคะ แล้วก็จุดพลุนะคะมันจะสนุกนะคะ เหมือนที่บางแสนแล้วก็พัทยานะคะ วันนี้นะคะที่พัทยานะคะก็จัดงานเขาดาวน์นะคะ น่าเสียดายมาก ไม่กล้าไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางละมุงนะคะ ยอดผู้ป่วยเยอะมากเลยไม่กล้าไปนะคะ ก็เสียดายมากอดดูเลยน้องแบมแบมนะคะก็เป็นกำลังใจอยู่ศรีราชาแล้วกันนะคะ มีหนึ่งอากาเซ่นะคะ จะเป็นจะตายอยู่นะคะ ข้างๆ popklin นะคะ popklin นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับทุกคนนะที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ popklin นะคะ ก็จะลงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะนำเสนอแบบที่สนุกๆต่างๆ และบรรยากาศงานต่างๆนะคะ มาให้รับชมกันได้นะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ POPKLIN นะคะ popklin นะคะแล้วก็ทาง Facebook นะคะวาสนานะคะ klinkhajorn นะคะ ทาง TikTok นะคะ popklin ป๊อปนะคะ สามารถไปหาดูและหารับชมกันได้นะคะ ก็จะ เป็นพวกแบบว่างานต่างๆนะคะบรรยากาศสนุกๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบทำอาหารด้วยนะคะ คลิปทำอาหารนะคะ มีให้ดูเรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดหย่อน